อเมริกาไม่ปลอดภัยอีกต่อไป แค่แคลิฟอร์เนียรัฐเดียวมีอาชญากรรมมากกว่า สองพันสองร้อย ครั้งต่อปี หรือ เจ็ด ครั้งต่อ หนึ่ง วัน ชายชาวอเมริกาตัดสินใจย้ายประเทศซบไทย พร้อมเผย ห้า เหตุผลว่าทำไม เรื่องราวจะเป็นอย่างไร และชาวต่างชาติท่านอื่นๆจะมีความคิดเห็นอย่างไรต่อประเด็นดังกล่าว
สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง BangkokTube Akira อีกครั้งนะครับ วันนี้แอดมินก็มีเรื่องราวและความคิดเห็นจากชาวต่างชาติที่มีต่อประเทศไทยมาฝากกันอีกเช่นเคยนะครับ ก็เมื่อ สองสาม ปีที่ผ่านมานะครับ ก็มีกระแสชาวต่างชาตินะครับ ชอบที่จะย้ายมาอยู่ประเทศไทย ไม่ว่าจะเป็นในฐานะ digital nomad นะครับ ซึ่งกลุ่มนี้ก็ยังจะเป็นพวกวัยกลางคนหรือหนุ่มสาวนะครับ ที่เข้ามาทำเป็น content creator หรือว่าเป็นพวกที่มีแล็ปท็อปแล้วก็ Wi-Fi อินเทอร์เน็ตก็ทำงานที่ไหนในโลกก็ได้นะครับ กลุ่มนี้ก็เลือกที่จะมาประเทศไทยนะครับ โดยเฉพาะที่กรุงเทพและจังหวัดเชียงใหม่ และอีกกลุ่มหนึ่งก็เป็นกลุ่มที่แบบว่าเกษียณอายุนะครับ เป็น retire นั่นเองนะครับ ก็ถ้าเราติดตามจากช่อง YouTube ต่างๆ นี่จะมีจากทั้งโซนยุโรปอเมริกานะครับ โดยเฉพาะสหรัฐอเมริกานี่จะมีหลายช่องมากนะครับ ที่เลือกประเทศไทยเป็นจุดหมายปลายทางบั้นปลายชีวิตนะครับสำหรับเรื่องราวในวันนี้จะเป็นของคุณเรนดี้นะครับ จากช่อง Retire Global Life นะครับ ซึ่งคุณเรนดี้นะครับ เป็นชาวสหรัฐอเมริกาจากทางตอนใต้ของแคลิฟอร์เนียนะครับ เมื่อวันที่ สิบแปด เมษายนที่ผ่านมานะครับ คุณเรนดี้ก็ได้มาเปิดเผยถึง ห้า เหตุผลนะครับ ว่าทำไมต้องทิ้งทุกอย่างจากสหรัฐอเมริกานะครับ เพื่อที่จะมาเกษียณอายุที่ประเทศไทยนะครับ ห้าเหตุผลที่ว่าก็คือ หนึ่ง นะครับ ต้องการความ adventure นะครับ adventure นี้ไม่ได้หมายความว่าต้องการความผาดโผนตื่นตาตื่นใจหรือว่าผจญภัยอย่างเดียวนะครับ การย้ายถิ่นฐาน การทำอะไรใหม่ๆ การทานอาหารใหม่ๆ การพบปะผู้คนใหม่ๆ การออกจาก comfort zone หรือว่าทำอะไรที่ไม่เคยทำก็ถือเป็นการ adventure ได้เช่นกันนะครับ โดยเขาก็บอกว่าเขาเบื่อชีวิตที่ซ้ำซากจำเจในสหรัฐอเมริกานะครับ ข้อที่สองนะครับ น่าจะเป็นเหตุผลสำคัญเช่นกันนะครับ Love and Romance นะครับ คือความรักและความโรแมนติกนะครับ คุณเรนดี้เขาก็ได้พบรักกับหญิงไทยท่านหนึ่งนะครับ ก็เป็นเหตุผลสำคัญที่ทำให้เขา ผลักดันนะครับผลักดัน support กันมานะครับว่าโอเค ถูกต้องแหละที่ต้องย้ายมาที่ประเทศไทยนะครับเขาก็บอกว่าที่ประเทศไทยเนี่ยเขาให้ความสำคัญกับครอบครัวมากนะครับ อยู่กันเป็นครอบครัว แตกต่างจากสหรัฐอเมริกานะครับ ที่แบบว่าเมื่อลูกเติบโตเขาก็จะไปใครไปมันนะครับ นานๆจะเข้ามาเจอกับครอบครัวทีหนึ่งนะครับ ซึ่งประเทศไทยของเราให้ความสำคัญกับครอบครัวมากกว่า อยู่กันแบบพึ่งพาอาศัยกันนะครับ แม้ว่าจะ แตกหน่อออกลูกไปเป็นมีครอบครัวใหม่ แต่ว่าก็ยังมีความเอื้ออาทรต่อกันประมาณนี้นะครับ ข้อที่สามนะครับก็คือ safety and crime หรือว่าความปลอดภัยและอาชญากรรมนะครับเขาก็เผยสถิติมาเลยนะครับบอกว่า South California หรือว่าเขาทางตอนใต้ของแคลิฟอร์เนียเขาบอกว่ามีการเกิดอาชญากรรมถึงมากกว่า สองพันสองร้อย ครั้งต่อปีหรือว่าคิดเป็นค่าเฉลี่ย เจ็ด ครั้งต่อวันนะครับ แค่ South California ที่เดียวนะครับ ยังไม่รวมรัฐอื่นๆในสหรัฐอเมริกานะครับเขาบอกว่าทุกวันนี้เดินไปร้าน Green Grocery หรือว่าร้านของชำหรือว่าซื้อของอะไรเงี้ยไม่รู้สึกว่าปลอดภัยอีกต่อไปนะครับ ข้อที่สี่เรื่องค่าครองชีพนะครับ ก็หายห่วงนะครับค่าครองชีพอเมริกาก็สูงปรี๊ดนะครับ สำหรับข้อที่ห้าเขาบอกว่าการเมืองเป็นการแบบควบรวมกันนะ combination of politics and religions หรือว่าการเมืองและศาสนาแล้วก็ social mindset ของชาวอเมริกาในปัจจุบันนะครับก็บอกการเมืองรูปแบบอเมริกาเขาเบื่อนะครับก็เลยอยากหลีกหนีมานะครับนั่นก็เป็นห้าข้อนะครับที่เขาเปิดเผยออกมานะครับหลังจากคลิปของเขาถูกเผยแพร่ไปนะครับก็มีชาวอเมริกาและต่างชาติอื่นเข้ามาร่วมแสดงความคิดเห็นนะครับส่วนใหญ่ก็เห็นด้วยกับคุณเรนดี้นะครับบอกว่าเบื่อและชีวิตทางตะวันตกอะไรอย่างเงี้ยนะครับก็อยากจะ adventure บ้างอะไรเงี้ย แอดมินจะหยิบยกความเห็นเป็นบางส่วนมาแชร์ให้ทุกคนฟังเช่นเคยนะครับก่อนจะรับฟังความเห็นแอดมินฝากกดติดตามกด subscribe กดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้แอดมินทำคลิปต่อไปและเพื่อที่เพื่อนๆจะได้ไม่พลาดข่าวสารและคอนเทนต์ดีๆต่อไปในอนาคตด้วยนะครับขอบคุณครับ
ท่านแรกนะครับบอกว่าฉันเป็นคนอเมริกันวัยเกษียณอายุ หกสิบเจ็ด ปี ตอนนี้ฉันอาศัยอยู่บนตึกสูงในชายหาดหัวหิน และนี่คือการตัดสินใจที่ดีที่สุดในชีวิตของฉัน ต่อมาคุณแดรี่นะครับบอกว่าฉันอาศัยอยู่ในแคลิฟอร์เนียตั้งแต่ปี สองห้าสามศูนย์ ถึง สองห้าหกศูนย์ เกษียณอายุเมื่ออายุ ห้าสิบสอง ปี และตอนนี้ฉันอาศัยอยู่ในเชียงใหม่เป็นเวลา เจ็ด ปีแล้ว ที่อำเภอสันทราย มันเป็นความจริงตามที่คุณพูดทุกประการ ต่อมาคุณอาวินนะครับบอกว่ายินดีเป็นอย่างยิ่งที่ได้ทราบถึงความคิดเชิงบวกของคุณในการเกษียณอายุที่ประเทศไทย ฉันก็พบว่าประเทศไทยทำให้ฉันรู้สึกกลับไปเป็นเด็กอีกครั้ง สิ่งเล็กๆน้อยๆทั้งหมดเป็นที่หวงแหน ผู้คนยิ้มแย้มยอมรับคุณ และมันทำให้คุณมีความสุขเสมอ ข้อสังเกตของคุณตรงประเด็น หวังเป็นอย่างยิ่งว่าคุณและจอยจะมีวันสงกรานต์ที่ดี ชัยโย จอยก็คือภรรยาของคุณเรนดี้นั่นเองนะครับ ต่อมาคุณแอนโทนีนะครับบอกว่าฉันชื่อโทนี่มาจากโอเชียนบีช ซานดิเอโก แคลิฟอร์เนีย เป็นวิดีโอที่ยอดเยี่ยม ฉันเคยใช้เวลาอยู่ในประเทศไทย และฉันรักประเทศไทย ฉันจะเกษียณอายุที่ประเทศไทยในอีกไม่ถึงสองปีข้างหน้า เชียงใหม่เป็นสถานที่ที่ฉันชื่นชอบ หัวหินก็เช่นกัน ขอบคุณสำหรับมุมมองและข้อมูลของคุณ ท่านต่อมานะครับ ขอขอบคุณสำหรับการแสดงความคิดเห็นและครอบคลุมหัวข้อที่เป็นประโยชน์มากมาย คุณมีผู้ติดตามเพิ่มแล้วด้วยความเคารพรัก ฉันจะย้ายไปประเทศไทยในอีกไม่กี่เดือนข้างหน้า และวิดีโอนี้สรุปทุกอย่างได้อย่างสมบูรณ์แบบว่าทำไม ฉันถึงต้องเดินทางออกจากสหรัฐอเมริกา โดยตั้งตารอที่จะมีชีวิตที่ดีในประเทศไทยที่รายล้อมไปด้วยผู้คนที่มีคลื่นความถี่เดียวกัน ท่านต่อมานะครับบอกว่าเห็นด้วยกับคุณ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ฉันอาศัยอยู่แบบเดียวกันนี้ที่จังหวัดนครราชสีมาที่บ้านภรรยาของฉันในเดือนนี้ หลังจาก หก เดือนที่เราอาศัยอยู่ในหาดจอมเทียน เราจะกลับไปอเมริกาเป็นเวลา หก เดือน เพื่อที่จะย้ายกลับมาในเดือนพฤศจิกายนเช่นเดียวกับคุณ ฉันชอบการผจญภัย เรียนรู้ภาษาไทย วัฒนธรรม อาหาร และอื่นๆ จากนั้นก็ทิ้งภาษาคาราโอเกะไว้นะครับ ทับศัพท์ไว้บอกว่า สวัสดีปีใหม่ สวัสดีครับ ฮ่าฮ่าฮ่า ฮ่าฮ่าฮ่า นี่ก็หัวเราะเป็นเลขห้าเลยครับ ก็คือเป็นภาษาสากลนะครับ ท่านต่อมาบอกว่า เป็นอีกหนึ่งวิดีโอที่ยอดเยี่ยม ฉันขอขอบคุณข้อมูลเชิงลึกทั้งหมดของคุณ เราจะใช้เวลา สาม เดือนในประเทศไทย ในช่วงฤดูหนาวของเรา ธันวาคมในกรุงเทพมหานคร มกราคมในเชียงใหม่ และกุมภาพันธ์ในเกาะสมุย เราก็อยู่ในสหรัฐอเมริกาเช่นกัน และเบื่อหน่ายกับพฤติกรรมที่ไม่ดีของผู้คน เราเกษียณจากเมืองหนึ่งไปยังกระท่อมในชนบททางตอนเหนือของมิชิแกน เราชอบสภาพอากาศและกิจกรรมต่างๆ ในฤดูใบไม้ผลิและฤดูร้อนที่นี่ แต่ในช่วงอายุ หกสิบ กลางๆ เรามีความสุขที่จะได้ใช้ชีวิตช่วงฤดูหนาว เราจะรักษาที่อยู่อาศัยหลัก และการเดินทางของเราไว้ให้นานที่สุดเท่าที่จะทำได้ ชีวิตนั้นสั้นมาก เราต้องออกไปสำรวจโลก ท่านต่อมานะครับบอกว่า ฉันเป็นลูกครึ่งไทยอเมริกันอายุ สี่สิบเจ็ด ปี และเริ่มคิดถึงการเกษียณอายุในประเทศไทย วิดีโอของคุณเต็มไปด้วยข้อมูลเชิงลึก และคุณได้รับการติดตามจากฉันแล้ว ขอให้ทำดีต่อไป ท่านต่อมานะครับ ฉันเคยอาศัยอยู่ในแคลิฟอร์เนียตอนใต้ในช่วงทศวรรษที่ แปดสิบ และ เก้าสิบ ฉันอยากกลับไปที่นั่นอีกครั้ง แต่มันอันตรายเกินไปและภาษีก็บ้าไปแล้ว ท่านต่อมาบอกว่า ฉันจะเกษียณจากสหรัฐอเมริกาไปกรุงเทพในวัย ห้าสิบ ปี ภายในปีนี้โดยเหตุผลหลายประการที่คุณกล่าวถึง ต่อมาคุณเกรกเจนลิสนะครับบอกว่าเพื่อนคุณพูดได้ตรงประเด็นทุกประการ ฉันโสด มีลูกสาวหนึ่งคน ลูกเขยหนึ่งคน และหลานอีกสองคน ฉันไม่สามารถเอาชีวิตของฉันเข้าไปอยู่ในวงโคจรของพวกเขาได้ ฉันไม่ควรพึ่งพาพวกเขาเพื่อความบันเทิงของฉัน หรือขอความช่วยเหลือจากพวกเขาเมื่อฉันแก่ตัวลง
ฉันทำงานเป็นวิศวกรรถไฟมา สามสิบ ปี เงินบำนาญเต็มจำนวนของฉันจะทำให้ฉันสามารถเดินทางได้ ทางเลือกอันดับหนึ่งของฉันคือมาเลเซีย ประเทศไทยอันดับสอง ภายใต้เมนนี้นะครับ คุณโจนาธานเลียนจากสิงคโปร์ก็เข้ามาตอบนะครับ บอกว่าในฐานะชาวสิงคโปร์ โดยส่วนตัวฉันเลือกที่จะเกษียณอายุในกรุงเทพประเทศไทยมากกว่าที่จะเป็นมาเลเซีย ต่อมาคุณจรนะครับ เป็นมุมมองที่ดีต่อสิ่งต่างๆ การผจญภัยครั้งใหม่ เป็นสิ่งที่ทำให้ฉันได้มาเยือนประเทศไทยด้วย ฉันวางแผนที่จะสำรวจประเทศไทยให้มากขึ้นในปีต่อๆไป และอยู่ต่อในระยะยาว ท่านต่อมาบอกว่า ความคิดเห็นของคุณตรงประเด็น ฉันอาศัยอยู่ที่เชียงใหม่เป็นเวลาสามเดือนในปีที่แล้ว และสนุกกับมันทั้งหมดในขณะที่ฉันอยู่ที่นั่น ฉันรอคอยที่จะได้กลับไปประเทศไทยในปลายปีนี้ ท่านต่อมาบอกว่า คุณพูดได้ตรงประเด็น ความรู้สึกของการผจญภัย ความรู้สึกมีชีวิตชีวา เป็นของขวัญจากประเทศไทย ฉันจะติดตามช่องของคุณ เพราะตอนนี้ฉันอายุ สามสิบสาม แล้ว และเป้าหมายของฉันคือการใช้ชีวิตในประเทศไทยเมื่ออายุประมาณ สี่สิบ ปี และฉันต้องการข้อมูลทั้งหมดที่ฉันสามารถหาได้ ท่านนี้ก็มองการไกลนะครับ วางแผนเกษียณอายุตั้งแต่อายุ สามสิบสาม ปีนะครับ ท่านต่อมาบอกว่า ฉันชอบมุมมองของคุณ ฉันย้ายมาที่นี่ที่เชียงใหม่เมื่อเจ็ดเดือนที่แล้ว และความคิดของคุณก็สะท้อนถึงความคิดของฉันอย่างแน่นอน ต่อมาคุณไม้นะครับ บอกว่าเหตุผลข้อที่หนึ่งของคุณเหมือนกับของฉันเมื่อตอนที่ย้ายไปที่นั่น แต่หลังจากเจ็ดปีผ่านไป เราต้องย้ายกลับสหรัฐอเมริกาด้วยเหตุผลหลายประการ แต่ตอนนี้เรากำลังคิดถึงการย้ายกลับไปประเทศไทยอีกครั้ง ด้วยเหตุผลที่คุณกล่าวถึง ต่อมาคุณเคเฮอร์เบิร์ตนะครับ บอกว่าขอบคุณสำหรับวิดีโอข้อมูลของคุณ ฉันรู้สึกพึงพอใจมาก เรากำลังจะไปเยือนประเทศไทยในเดือนมิถุนายนที่จะถึงนี้ รอคอยข้อมูลเพิ่มเติมจากคุณ ต่อมาคุณแอนดรูนะครับ บอกว่าฉันอยากจะขอบคุณและแสดงความยินดีกับเนื้อหาของคุณ ฉันได้ดูวิดีโอส่วนใหญ่ของคุณ และพบว่าคุณเป็นผู้สังเกตการณ์ชีวิตในประเทศไทยที่ยอดเยี่ยม เป็นกลางและซื่อสัตย์ ฉันยังไม่ได้ตัดสินใจใดๆ แต่รู้สึกดีขึ้น และมั่นใจว่าประเทศไทยเป็นทางเลือกที่แท้จริงในการเกษียณอายุ ด้วยความปรารถนาดีสำหรับความสุขและความสำเร็จในอนาคตของคุณ จากพื้นที่อันหนาวเย็นและเปียกชื้นทางตะวันออกเฉียงเหนือของอังกฤษ ครับ เดี๋ยวเราส่งท้ายกับอีก สอง ความเห็นสุดท้ายแบบยาวๆนะครับ บอกว่าฉันเห็นด้วยกับคุณมาก ขอบคุณพระเจ้าที่ประเทศไทยมอบทางเลือกที่น่าตื่นเต้น เงียบสงบ และราคาไม่แพงให้กับเรา ข่าวดีสำหรับฉัน ฉันอายุ หกสิบเอ็ด ปี และจะเกษียณจากการทำงานใน Wall Street ในวันที่ สิบห้า พฤษภาคมนี้ วันนี้วันที่ หก นะครับ ท่านนี้อีก เก้า วันก็เกษียณแล้วครับ เตรียมเฮนะครับ บอกว่า และจะย้ายไปอยู่กรุงเทพภายในปลายเดือนกรกฎาคม ที่ซึ่งครอบครัวและเพื่อนของฉันกำลังรอเฉลิมฉลองการมาถึงของฉัน มันเจ๋งมาก ขอบคุณสำหรับเนื้อหาของคุณที่ทำให้ฉันมีแรงบันดาลใจเสมอ ต่อมาคุณโจเพรสกี้เป็นความเห็นสุดท้ายนะครับ ขอบคุณสำหรับวิดีโอดีๆ อีกหนึ่งหัวข้อ ฉันเห็นด้วยกับคุณในทุกข้อแบบ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ฉันแต่งงานกับหญิงไทยมา ยี่สิบสอง ปีแล้ว และภายในเวลานั้น ฉันได้ใช้ชีวิตส่วนใหญ่อยู่ในประเทศไทย เราเคยอาศัยอยู่ในซานดิเอโก อีสต์เคาน์ตี้ แต่ย้ายไปเท็กซัสเมื่อ เจ็ด ปีที่แล้ว และขณะนี้เรากำลังเตรียมความพร้อมที่จะย้ายไปประเทศไทยเป็นครั้งสุดท้าย ขณะนี้เรากำลังเล็งว่าจะอาศัยอยู่ที่ไหนในประเทศไทย ฉันมีวีซ่าอยู่แล้ว ดังนั้นเมื่อเราตัดสินใจได้ว่าจะอาศัยอยู่ที่ไหน เราจะขายบ้านของเราในเท็กซัส และย้ายไปยังดินแดนแห่งรอยยิ้ม ขอขอบคุณอีกครั้งสำหรับวิดีโอดีๆ
ครับและนั่นก็เป็นเรื่องราวและความคิดเห็นจากชาวต่างชาติที่แอดมินนำมาแชร์ทุกคนฟังในวันนี้นะครับ เพื่อนๆฟังแล้วมีความคิดเห็นว่าอย่างไร อย่าลืมเปิดคอมเมนต์ใต้คลิปแลกเปลี่ยนพูดคุยสนทนาในเชิงสร้างสรรค์กันได้นะครับ และถ้าเพื่อนๆชอบคอนเทนต์ที่แอดมินนำมาเสนอในวันนี้ อย่าลืมกดติดตามกด subscribe กดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้แอดมินทำคลิปต่อไป และเพื่อที่เพื่อนๆจะได้ไม่พลาดข่าวสารและคอนเทนต์ดีๆในอนาคตจากช่อง BangkokTube Akira ด้วยนะครับสำหรับวันนี้ขอบคุณมากครับที่ติดตามรับชมรับฟังสวัสดีครับ